อ่า สวัสดีครับชาว YouTube ทั้งหลาย อ่า วันนี้ผมก็จะมีรีวิวเกมเดิมนะครับ อ่า Elder Scrolls V Skyrim ฮะ วันนี้ผมจะสอนวิธีการปั๊ม Sneak ฮะ อ่า ซึ่งได้ผลมาก นี่ฮะ เรียกแค่ยี่สิบสี่ได้ Sneak แปดเก้า อ่า ผมจะสอนวิธีการ Sneak ที่ได้อย่างรวดเร็วฮะ อ่า เห็นไอ้แก่นี่ไหมฮะ อ่า ให้อยู่ข้างหลังมันดูตรงเป้าเราฮะ ถ้าเกิดว่าขีดขีดเนี่ยฮะ ให้ฟันหลังมันฮะ ตีอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ แล้ว Sneak เราจะเพิ่มอัตโนมัติฮะ พอมันยืนขึ้นก็ไม่ต้องสนใจมันฮะ แต่ระวังถ้าเป้ามันเปิดเป็นรูปรูปรูปตาฮะ อย่าตีมันฮะ อ่า พอมันใกล้พอมันตายแล้วก็ช่างแม่งฮะ หายตัว เออ มีไหนวะ อ่า ไม่มีก็ตีตัวเดิมฮะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยฮะ อ่า ตีจน ตีจน Sneak up ฮะ ได้เรื่อยๆฮะ ถ้าวิวแรกจะอัพไวมากฮะ อืม แม่งเอ้ย ตายง่ายจริงเลย อ่า เจอไอ้ห่านี่อีกแล้ว อ่า ก็ตีแม่งเลยฮะ เอาชิบหาย เอ้า โอ้โห อ่า อย่างเงี้ย ไม่โดนอีก อ่า ให้ตีอย่างงี้ไปเลยฮะ อันไหนฮะ เอ Sneak ก็เพิ่มแล้วฮะ ถ้าไปแล้วจะอัพไวมาก อย่างรวดเร็วฮะ ถ้าทำอย่างนี้ ทำการตีอย่างนี้ไปเรื่อยฮะ อ่า พอมันหันมาเจอเราก็อย่าหยุดตีฮะ หาตัวอื่นฮะ เออ อยู่ไหนวะ แล้วกลับวนไป ตีวนไปวนมาอย่างเงี้ยฮะ เนี่ย เรื่อยๆ จะเป็นการอัพไวมากฮะ ส่วนวิธีนี้ที่ผมรู้ก็ อ่า เอามาจากพวกฝรั่งฮะ อ่า ผมก็เลยเอามารีวิวให้คน Thai รับรู้ฮะ ก็รีวิวให้เพื่อนผมด้วยฮะ เอ้ย อ่า ก็ตีไปเลยอย่างนี้ฮะ เนี่ย จน Sneak ก็อัพฮะ หลังๆนี้จะอาจจะอัพยากหน่อย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีที่ปั๊มฮะ ถ้าท่านลองเล่นแบบผมแล้วเล่นแรกๆฮะ แล้วใช้มีดอย่างเงี้ยฮะ มีด dagger ฮะ ก็สามารถปั๊มอย่างรวดเร็วได้ฮะ ก็สำหรับคนถนัดสายพวกธนูในการยิงแบบ sneak แล้วก็ใช้ dagger ในการซุ่มโจมตีฮะ ก็คือปาดคอฮะ อ่า วันนี้ผมก็จบ อ่า การรีวิวการทำ sneak ที่ไวที่สุดฮะ อ่า สวัสดีครับ